บ หนาวไหมครับ หนาวไหม ฮะลูก หนาวไหม หนาวไหม ใส่เสื้อกันหนาว บรรยากาศบ้านเฮาหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนา ผู้ใดอยู่เมืองไทย อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ฝากเสื้อนุ่งเสื้อหนาวมาให้พ่อให้แม่เด้อพี่น้องเด้อ หนาวแล้ว อีสานบ้านเฮาเริ่มอากาศสิเย็นลงแล้ว เป็นห่วงสุขภาพ คิดฮอดพ่อฮอดแม่ก็ซื้อเสื้อกันหนาว ซื้อกางเกงขายาวมาฝากเพิ่นนำเด้อพี่น้องเอ้ย ส่วนเนเน่นี่ก็ใส่เสื้อแขนยาว ยามมื้อเช้า ใส่หมดคืนหมดเว็นพู้นละ มันหนาว เนเน่ก็บอกพี่บอกน้อง รักษาสุขภาพนำเด้อ สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะเนเน่ <laughs> เนเน่ บอกเร็ว บอกป้าๆ น้าๆ อาๆ หน้าหนาวแล้วเด้อค่ะ คิดฮอดผู้เฒ่าอยู่บ้านก็ซื้อเสื้อหนาวอิหยังฝากส่งมาให้เพิ่นเด้อค่ะเด้อ เนเน่เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ไปเฮ็ดงาน บ่ว่าต่างประเทศ เมืองไทย เมืองนอกเมืองนา สู้ๆ เด้อพี่น้องซุคน เนาะ เนเน่ <laughs> เนเน่อยู่เมืองไทยก็สิเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งดูๆ อ้าว อะไรวะ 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 ตกใจเหรอ ตกใจเหรอฮะ ฮะ เหลียวเห็นแม่ เหลียวเห็นแม่เหรอ แม่เพิ่น น้ำบ่อาบเมื่อคืนเพิ่นหนาว ใช่ปะ
ขายหน้าคนนี้ค่ะ
ใช่ปะ อาบน้ำไหมเมื่อคืน
ขายหน้าเจ้าของ
ฮะ ฮะ อาบน้ำไหมเมื่อคืน ใช่ปะ นี่ เพิ่นว่าตาหน่อยขายหน้าเพิ่นว่าซั่น บ่ได้ขายหน้าครับผม <laughs> ขนาดนี้นี่ยังยิ้มไหมล่ะ แม่อาบน้ำบ่เมื่อคืน แม่บ่อาบน้ำเนาะ นี่ยังหัวเราะ นี่ยังหัวเราะ เดี๋ยวอาบน้ำบ่ นี่ แม่บ่อาบน้ำนะ แม่บ่อาบน้ำ โอเคพี่น้อง ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องน้องเนเน่นำเด้อ สิมาสวัสดีทุกเช้าเลย รักษาสุขภาพนำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า